สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าวันนี้หลังจากจบเกมที่ไดมอนด์ฟู้ดตัวแทนสโมสรของไทยเราที่ได้ไปร่วมศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย พบกับสโมสรทีมของมองโกเลียครับ และหลังจากจบเกมทางสโมสรของมองโกเลียก็ได้มีการขอถ่ายภาพกับเจเจนุศราต้อมคำด้วย แล้วเจเจก็มาถ่ายภาพกับพวกเขา ล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยภาพ สาวๆมองโกเลียดูดีใจมากๆเลยครับ มีการจับมือถือแขนเจเจ มองเจเจแบบปลื้มปริ่มสุดๆ ที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้สัมผัสกับระดับตำนานระดับโลกอีกหนึ่งคนอย่างเจเจนุศราครับ หรือแม้แต่โค้ชของเขาก็ได้มีการขอเจเจถ่ายภาพด้วยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจจริงๆ เจอแบบนี้ใครๆก็ปลื้มปริ่มครับ แล้วที่สำคัญเลยคือเจเจ friendly มิตรภาพสุดยอดจริงๆครับ